ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง สวัสดีสาวกปีศาจแดงทุกคน ช่วงนี้ก็กำลังได้กลับมาครึกครื้นอีกครั้ง หลังจากที่เมื่อคืนนี้โปรแกรมทีมชาติได้หมดลงไปเป็นที่เรียบร้อย ขอต้อนรับสู่ชานชาลาพรีเมียร์ลีก และวันนี้ขอทำตามหน้าปกคลิปกันเลยครับ สัญญาลูกผู้ชายของโอเล่นั้นคืออะไร เดี๋ยวเรามาคุยกันให้ทุกคนได้ฟัง แต่ก่อนไปถึงตรงนั้น เรามาเริ่มกันที่ข่าวคราวการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อย ล่าสุดจากรายงานของเอสตาดิโอดิปอร์ติโบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล็อกเป้าเดินเครื่องหวังกระชากตัวชูลส์กุนเด้ ปราการหลังชาวฝรั่งเศสจากเซบียา โดยแมนยูไนเต็ดมองว่าดีลนี้จะเป็นดีลที่ดี และสามารถตีบวกเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเกมรับของทีมในระยะยาว อายุของเจ้าตัวตอนนี้แค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงวัยกลัดมันเลยก็ว่าได้ รวมถึงคู่มือในการใช้ที่ไม่ยากเกินไป กุนเด้รับจบได้หมดในแผงเกมรับ จะเป็นเซนเตอร์แบ็กก็ได้ โยกออกไปเป็นแบ็กขวาก็ตาชอยู่ ถ้าเล่นระบบ สาม มันก็วิเศษไปเลยนะซาร่า ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเขาย้ายมาจริงๆเนี่ย รุ่นพี่ทีมชาติอย่างราฟาเอล ฟาราน ก็พร้อมที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงในถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดให้อยู่แล้ว มันก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า ถ้ามีวารานกับกุนเด้เล่นคู่กันเนี่ย มันจะทำให้หัวใจแฟนบอลสูบฉีดได้มากน้อยขนาดไหน เพื่อนๆล่ะครับ กุนเด้จะมาไหมในตลาดหน้าหนาวนี้ ต่อกันที่ปราการ แปดสิบ ล้านอย่างแฮร์รี่แม็กควายกันหน่อย ที่ไปปล่อยอันติในเกมทีมชาติที่ผ่านมา บางทีก็แอบสงสัยนะครับว่าทำไมเองไม่เล่นฟอร์มแบบนี้ในเกมลีก เจ้าตัวเนี่ยได้โชว์ฟอร์มเข้มสุดๆ ด้วยการโขกเน้นไป สอง ประตู จากการลงสนาม สอง นัดที่ผ่านมา และทำให้เขากลายเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ทำประตูได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ทีมชาติอังกฤษอีกด้วย แซงหน้าอดีตนักเตะอังกฤษอย่างจอห์นเทอร์รี่ และป๋าเทอร์รี่ก็ได้ออกมาทวิตแสดงความยินดีกับเจ้าของสถิติคนใหม่อย่างแฮร์รี่แม็กควายด้วยเช่นกัน โดยบอกว่ายินดีด้วยนะ กองหลังที่ทำประตูได้มากที่สุดของอังกฤษ และเราจะคอยดูว่าถึงตอนนี้แล้ว พวกนักวิจารณ์จะพูดถึงนายขนาดไหน ป๋าก็ปากคอเราะร้ายเหมือนกัน ลูบหลังแม็กควายและตบหัวนักวิจารณ์ไปอีก และคนที่ไม่เข้าพวกอย่างรอยคีน อาจจะมีสะดุ้งกันบ้างงานนี้ เคลียร์ใจกันตรงนี้เลยว่า world class ทีมชาติในลีก world class ไม่เอาแล้วนะครับ แม็กควาย ในเกมสุดสัปดาห์นี้ ทีมผีจะพบกับวัตฟอร์ด ยังไงก็ขอเสียงแฟนบอลแมนยูให้กำลังใจเขาหน่อย ขอพูดถึงข่าวทีมโซชากันหน่อย ล่าสุดกองหน้าระดับตำนานของพวกเราอย่างแอนดี้โคได้ออกมาปกป้องเพื่อนซี้ของเขาอย่างเต็มที่ โดยเขาบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาโซชาโดนแฟนบอลกับกูรูตบหน้าไม่รู้ตั้งกี่หน พวกนายต้องเข้าใจกันหน่อยนะว่าแมนยูไนเต็ดกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง มันต้องใช้เวลา และควรต้องให้เวลาโซชากันหน่อยในการทำทีม แล้วถ้าเขาสร้างทีมแล้วมันห่วย ค่อยมาวิจารณ์กันก็ได้ ไม่เสียหาย เพื่อนๆฟังแล้วเห็นด้วยไหมกับความคิดเห็นของแอนดี้โค และก็มาถึงประเด็นที่ทุกคนรอคอยกับคำสัญญาลูกผู้ชายของโอเล่ที่ต้องทบทวน โดยล่าสุดร็อบดรอสันผู้สื่อข่าวจาก อี เอส พี เอ็น ออกมาแฉว่าโซชาผิดคำสัญญากับนักเตะในทีม และขอย้อนกลับไปในช่วงพรีซีซั่นกันหน่อย โซชายอมรับเองเลยว่าที่ผ่านมาเขาเลือกใช้แต่ผู้เล่นแกนหลักลงไปสนามบ่อยเกินไป จนไม่มีการ rotation นักเตะ และตอนนั้นยังให้คำมั่นสัญญากับนักเตะทุกคนในทีมไว้ว่า ฤดูกาลนี้เขาจะใส่ใจกับบรรดาผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสมากขึ้น และจะหาโอกาสใช้งานผู้เล่นทุกคนในทีม แต่สุดท้ายคนไม่จำเป็นมันก็ต้องเดินจากไป ตอนนี้เกมลีกปาเข้าไป สิบเอ็ด นัดแล้ว โอกาสของทั้งฟานเดอร์เบก ลิงการ์ด เตเลส บายี่ ดาโล มาตา และดีนเฮนเดอร์สัน รวมทั้งแอนโทนีมาเซียล ก็แทบไม่เห็นการมีอยู่ของเขาเลย เมื่อผู้จัดการทีมไม่ได้ทำอย่างที่พูด ไม่แปลกใจเลยที่ขุมกำลังบางคนอาจไม่พอใจ มันทำให้ความเชื่อใจน้อยลง รวมถึงบรรยากาศในห้องแต่งตัว ก็จะมีแต่แย่ลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นข่าวการย้ายทีมของดอนนี่ ฟานเดอร์เบก เจสซี่ ลิงการ์ด และดีนเฮนเดอร์สัน อาจเกิดขึ้นจริงในตลาดหน้าหนาวนี้ก็เป็นได้ สุดท้ายแล้วอยากให้โซชาทำตามคำที่สัญญาเอาไว้หน่อย อะไรที่ทำให้บรรยากาศในทีมดูดีขึ้น มันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยง ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง พวกเราก็พร้อมที่ยืนยันเชียร์กับทีมนี้ต่อไปเหมือนเดิมครับ และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจ จารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ